สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอังคณาวัฒน์สัง รายงานข่าวผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การใช้ชุมชนเป็นฐานเพื่อพัฒนาทักษะทางภาษาของเด็กปฐมวัย โดยใช้นิทานผ้าสักหลาดภายใต้กรอบแนวคิด BKLR Model โรงเรียนบ้านคลองรอก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ดิฉันได้รับแรงบันดาลใจจากภาคเรียนที่ผ่านมา ซึ่งดิฉันได้มองเห็นถึงความสำคัญของทักษะทางภาษา ทั้งในด้านการใช้ภาษา ความกล้าแสดงออก และความเข้าใจในชุมชน ดิฉันจึงได้เลือกใช้นิทานผ้าสักหลาด โดยการจัดกิจกรรมภายใต้กรอบแนวคิด BKLR Model ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการจัดการศึกษาของเด็กปฐมวัย ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งมุ่งเน้นให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำด้วยตนเอง และได้เด็กเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้
โดยดิฉันมีเป้าหมายในการจัดทำ Best Practice ดังนี้ เป้าหมายเชิงปริมาณ 1. เด็กปฐมวัยทุกคนได้รับการจัดประสบการณ์โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน เพื่อพัฒนาทักษะทางภาษาของเด็กปฐมวัย โดยใช้นิทานผ้าสักหลาดภายใต้กรอบแนวคิด BKLR Model 2. เด็กปฐมวัยร้อยละ 85 มีทักษะทางภาษาสูงขึ้นหลังการจัดกิจกรรม 3. เด็กปฐมวัยร้อยละ 85 สามารถเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมกับชุมชนได้ ในส่วนของเป้าหมายเชิงคุณภาพนั้น ดิฉันได้แบ่งออกเป็นดังนี้ 1. เด็กปฐมวัยมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรม 2. เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการทักษะทางภาษาที่ดียิ่งขึ้น สามารถพูดคุยนำเสนอเรื่องราวได้ 3. เด็กปฐมวัยสามารถแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านการเรียงลำดับเหตุการณ์ การวาดภาพ การแสดงบทบาทสมมุติได้ และ 4. เด็กปฐมวัยมีความเข้าใจในบริบทชุมชนของตนเอง
ในส่วนของกระบวนการดำเนินการ ดิฉันได้ออกแบบกรอบแนวคิด BKLR Model ภายใต้กระบวนการ PDCA ดังนี้ 1. ในขั้น Pre-Plan ดิฉันได้ศึกษาบริบทชุมชน และออกแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับแนวคิด BKLR Model ซึ่งดิฉันได้ทำการประสานงานกับผู้ปกครองในการทำกิจกรรมรวมทั้งการออกแบบสื่อการสอน นิทาน ใบงานต่างๆ 2. ในขั้น D-Do ดิฉันได้นำเดินการจัดกิจกรรมโดยใช้นิทานผ้าสักหลาดในการจัดการเรียนการสอน ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นิทานทั้ง 3 เรื่อง โดยใช้เวลาในการจัดกิจกรรม 40-45 นาที สัปดาห์ละ 1 เรื่อง รวมระยะเวลา 3 สัปดาห์ ภายใต้กรอบแนวคิด BKLR Model ดังนี้
B Based on Community ผู้ปกครองพาเด็กไปเรียนรู้จากชุมชนจริง เช่น ตลาด วัด เป็นต้น K Know how to felt story หลังจากกลับจากชุมชน เด็กฟังครูเล่านิทาน จากนั้นเด็กและครูร่วมกันสนทนาแลกเปลี่ยนสิ่งที่พบเจอจากประสบการณ์จริงและในนิทานว่ามีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไร เพื่อให้เด็กได้ฝึกการเชื่อมโยงเรื่องราวและเรียงลำดับเหตุการณ์ ในส่วนขององค์ประกอบ L Language Skill Development นั้น ดิฉันได้จัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นทักษะทางภาษาของเด็กปฐมวัยและการเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมจากชุมชน ผ่านการแสดงบทบาทสมมุติ ในส่วนขององค์ประกอบสุดท้าย R Reflection and Participation ดิฉันได้ให้เด็กๆ ได้สะท้อนความรู้ที่ได้รับผ่านการวาดภาพ เล่าเรื่องราวจากภาพที่ตนเองได้วาด
3. ในขั้นตอน C-Check ดิฉันได้ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลของเด็กเป็นรายบุคคล ผ่านการสังเกต การใช้แบบประเมินทักษะทางภาษา แบบทดสอบการเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมจากชุมชนทั้งก่อนและหลังการจัดกิจกรรม และการใช้แบบประเมินความพึงพอใจ และในกระบวนการสุดท้ายของกระบวนการ PDCA ในขั้น AX นั้น ดิฉันได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไข และจัดทำรูปเล่มรายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เพื่อเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูและในช่องทางต่างๆ
จากการดำเนินการในกิจกรรมที่ผ่านมา พบว่าเด็กปฐมวัยมีผลลัพธ์ในเชิงปริมาณดังนี้ 1. เด็กปฐมวัยทุกคนได้รับการจัดประสบการณ์โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ควบคู่กับนิทานผ้าสักหลาดอย่างต่อเนื่อง 2. เด็กปฐมวัยร้อยละ 85% สามารถแสดงพัฒนาการทักษะทางภาษาที่ดีขึ้นได้อย่างชัดเจน 3. เด็กปฐมวัยร้อยละ 85 สามารถเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมจากชุมชนกับเนื้อหาในนิทานผ้าสักหลาดที่ได้ฟังได้ รวมทั้งสามารถเล่าเรื่องได้อย่างมีความหมาย ในส่วนของผลลัพธ์เชิงคุณภาพนั้น 1. เด็กปฐมวัยมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรม 2. เด็กปฐมวัยมีความกล้าแสดงออกสูงขึ้น สามารถพูดคุย แสดงความคิดเห็นและนำเสนอเรื่องราวที่ตนได้พบเจอได้อย่างมั่นใจ สามารถแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านการวาดภาพ การเรียงลำดับเหตุการณ์ การเลือกตัวละครในการแสดงบทบาทสมมุติ และมีความเข้าใจในบริบทชุมชนของตนเองมากขึ้น สามารถบอกบทบาทและสถานที่ในชุมชนได้ และนอกจากนั้นยังมีผลลัพธ์ในด้านความสัมพันธ์ระหว่างบ้าน โรงเรียน ชุมชน ดังนี้ 1. ผู้ปกครองให้ความร่วมมือและมีความพึงพอใจต่อแนวทางการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับชีวิตจริงของเด็ก 2. ชุมชนมีบทบาทในการสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็ก โดยเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้จากสถานที่จริง บุคคลจริง ซึ่งช่วยส่งเสริมความรู้สึกรักถิ่นฐาน รวมถึงเชื่อมโยงการเรียนรู้กับตัวตนของเด็กด้วย